โอเคครับคนดูแล้วอยู่กับเกมแนวตั้งนะครับคนดู นี่เป็นไงล่ะครับผมอยู่กับเกมแนวตั้งนะอีกแล้วนะครับผมวันนี้ เป็นเกมแบบเอา มาเรียกว่าอะไรวะเอาวัคซีนมาฉีดนะครับคนดู นี่เป็นไงฉีดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคนดู จึก <laughs> ไอ้อย่างเหี้ยเลย เชี่ยอะไรเนี่ยอย่างเหี้ยอะไรบอกกันเนี่ยเอ้ยแมงมุมว่ะ แมงมุม ฉีดตรง หัวนม จึก ฉีดตรงหัวนม <laughs> อย่างเงี้ยเลยอะไรครับเนี่ยอันนี้แทนแล้วกัน ยเคกระต่ายเปิดได้ป่าวะ เอ้ยเปิดไม่ได้อ่ะทำไงมันให้เราทำอะไรต่อ มันให้เราไปวิ่งต่อ มาดิ ไป วิ่งแข่ง ปีนกำแพง โจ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 ปีนกำแพงปีนกำแพง โคตรไวโคตรไวว่องไวปาดเปียวเยี่ยวเหนียวตุกตุกตุกต่อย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  ไปงี้ใกล้กว่า เชื่อผม ไปงี้ใกล้กว่า เอาไปดิไปดิอย่ารออย่ารออย่ารีรออะไรทั้งนั้นเข้าเส้นชัยคนแรกคนแรกเป็นไงเล่าพลังแห่งการฉีดกระปู โคตรเฟี้ยวได้จระเข้มาวะ เฮ้ยใครมันร้องไห้วะแม่ง โอ้มีโฆษณาด้วยนะครับคุณดูเราก็อย่าพลาดโฆษณานะครับผม เอ้ยผมอยากลองเกมนี้ปิดเน็ตเล่นได้หรือเปล่า เกมนี้ปิดเน็ตเล่นได้ไหม เฮ้ยปิดเน็ตเล่นได้นะทุกคนเกมนี้ปิดเน็ตเล่นได้นะครับผม มีได้จระเข้มาใหม่ครับ อย่างเฟี้ยวอย่างหล่อ นี่เราฉีดแม่งเลยตรงนี้ ฉีดตรงกระปูจวก โอ้ฉีดตรงกระปู ยัดขี้ได้หางจระเข้มาว่ะ เอาขาแมงมุม ฉีดตรงตูดเลย ตรงนี้แหละ ดุก เย็ดเข้ได้ขาแมงมุมคนดูเอายีราฟไปอีกหนึ่งอัน เอายีราฟฉีดที่ตรงไหนดี ตรงหน้าอะไรแล้วกันจวกเอาเหี้ยเข็มทะลุไอ้สัสเข็มทะลุเฮ้ยเข็มทะลุอะไรครับเนี่ย โอเค
เซิร์ฟที่ผมเล่นก็คือจะเป็นเรื่องของวัดเทพขุนเขานะครับผมนะบอกก่อนนะครับทำการเข้าสู่เกมเลยดีกว่านะครับผมนะ
ตรัส อะไรเนี่ย เฮ้ยกูปิดเน็ตไปแล้วแม่งมีได้ไงเนี่ย ผมเปิดเน็ตไว้ดีกว่านะ
อาชีพที่ให้เลือก
เปิดเน็ตไว้แล้วกัน ไป ไป ไปเลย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  go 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 เป็นไงกูมีจระเข้กูว่ายน้ำไวกูพวกมึงเว้ยเป็นไงล่ะ มนุษย์กลายพันธุ์ในสัตว์เอ้ยมีจระเข้ด้วยวบหลบ แม่จะโม้ต่อยต่อยต่อยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าอย่างเฟี้ยวอย่างหล่อ เอ้ยไปทางน้ำไปทางน้ำไปทางน้ำไวกว่าเชื่อผม ไปงี้ก็ได้วะ ไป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  เราต้องเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก เรียบร้อยครับคนดูเข้าเส้นชัยแล้วครับเฮ้ยต่อไปเราจะได้เป็นตัวอะไรวะ โอ้50อีก50ว่ะต่อไปอินซีนะคนดูอีก50รอแป๊บนึง โอ้ต้องดูโฆษณานะ โอ้อะไรเนี่ยโฆษณาอะไรเนี่ย อ๋อไอเกมนี้เราเคยเล่นไปแล้วคนดูใช่ไหมเกมนี้เราเคยเล่นกันไปแล้ว ใช่ปะล่ะมันชื่อเกมว่าอะไรวะผมลืมชื่อไปแล้วโอเคอินซีเหรอ เอายีราฟ เอาแมงมุมไป ฉีดไปที่หน้าผากจวก เรียบร้อย แล้วฉีดเอายีราฟแล้วกันนะ เอายีราฟฉีดที่ตรงกระปู จวก <laughs> กูชอบไปเย้ย จระเข้ไปอีกหนึ่งตัว เออตรงนั้นแหละ <laughs> เหี้ยเหี้ยจัดเลยกูบอกแค่นี้แหละเหี้ยจัดอะ อะไรเนี่ย ทวิตเตอร์อะไรมานี้ หน้านี้ เราไม่รู้เรื่องครับไปแล้วครับผม อ่ะเชี่ยยืนมึน ยืนมึนเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอินซีมึงว่ายน้ำแข่งกับกูเหรอมึงไหวหรือเปล่าอุตส่าห์อ่อยให้นะเนี่ย ก็ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่หรอกแต่พอดีว่าอ่อยให้อะครับน้องๆเฮ้ยมึงอย่าวิ่งตามตูดกูดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่ามาวิ่งตามตรงตามตูดเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โทษทีว่าเข้าเส้นชัยก่อน ไอชีอินซีมันพิ้วอ่ะมันพิ้วอ่ะ
A blade is like a tea.
เดี๋ยวดูโฆษณาเอาอินซีซะหน่อยก่อน
Only those who sample it many times can appreciate its true qualities.
เฮ้ย Genshin Impact เอาเรื่อง เป็นเกมที่แดกพื้นที่เยอะชิบหาย เกมนี้แดกพื้นที่เยอะจัดๆเลยนะคนดูเกมเนี้ย ผมบอกเลย แดกพื้นที่อย่างเยอะเลย ปิดเสียงดิเชี่ยรำคาญว่ะแม่ง <laughs> EP คลิปแนวตั้ง EP เท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าคนดู โอเคกากบาทได้อินซีแล้ว จังหวะนี้ต้องฉีดอินซี ฉีดอินซีไปที่กระปูจวก <laughs> เป็นไงปีกงอกจระเข้ฉีดไปที่รูตูด จวกเอือ แล้วก็เอาแมงมุม ฉีดไปที่ข้างหลังตรงรูตูดเหมือนเดิม เอายีราฟใส่ไปที่หัว จิ้มไปจวก เต็มไข่เลยเฮีย โอ้ยได้4 stack แล้วว่ะ มาดิมึงคิดมึงจะเฟี้ยวกูเนี่ยสัตว์ประหลาดโน้หนึ่งของประเทศไทยไปละจ้า เฮ้ยนี่คืออะไรลู่วิ่งเหรอ ลู่วิ่งน่าจะลู่วิ่ง ไปว่ายน้ำเล่นโอ้โหโหจำอย่างไวเลยจำอย่างไวบอกแค่นี้แหละ จำอย่างไวเลยโอ้โหไปอย่างไวอ่ะบอกแค่นี้แหละ เฮ้ยมึงมีปีกมึงจะปีนหาป้อมึงเหรอวะมึงไม่บินวะกูงงวะ ไปเลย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  เออบิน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  แล้วก็เข้าเส้นชัยเรียบร้อย โอเคครับคนดูเกมนี้มันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมันเป็นเกมที่ให้เราหาวัคซีนสัตว์สายพันธุ์อื่นมาฉีดเข้าที่กระปูตัวเองนะครับคนดูใคร ชอบเกมแนวตั้งหรือเกมสไตล์แนวนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ได้หนึ่งอย่างนะครับผมไปละไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรมาดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาดูสตรีม RoV ตอนเย็นด้วยนะครับผมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมก็จะมีสตรีม RoV เกือบทุกวันเลยนะครับผมถ้าวันไหนผมไม่อยากสตรีมหรือว่าขี้เกียจก็จะไม่สตรีมนะครับผมหรือว่ามีติดงานอะไรนะครับผมก็จะไม่สตรีมนะครับผมดู ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าชอบไหมหรือว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรครับผมคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับผมเป็นสติกเกอร์เป็นอีโมจิอะไรก็ได้นะคุณดูไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ